นับถอยหลังสู่งานวันเกษตรแม่โจ้ ที่สุดของงานวันเกษตรที่ครบทุกความต้องการของคุณ 1-11 ธันวาคม 2554 นี้ พบกับการสัมมนาทางวิชาการ การบรรยายพิเศษ การประกวดธิดาแม่โจ้ กล้วยไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ สวนหย่อมและสัตว์เลี้ยง พลาดไม่ได้กับคอนเสิร์ตศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย และการออกร้านตลาดนัดร้านค้าที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคย เที่ยวงานวันเกษตรแม่โจ้วันเดียวไม่เคยพอ นับถอยหลังสู่งานวันเกษตรแม่โจ้ ที่สุดของงานวันเกษตรที่ครบทุกความต้องการของคุณ 1-11 ธันวาคม 2554 นี้ พบกับการสัมมนาทางวิชาการ การบรรยายพิเศษ การประกวดธิดาแม่โจ้ กล้วยไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ สวนหย่อมและสัตว์เลี้ยง พลาดไม่ได้กับคอนเสิร์ตศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทย และการออกร้านตลาดนัดร้านค้าที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคย เที่ยวงานวันเกษตรแม่โจ้วันเดียวไม่เคยพอ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่สกู๊ปพิเศษทาง MJU Channel สถานีข่าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าปลายปีนี้เรามีกิจกรรมยิ่งใหญ่เลยทีเดียว นั่นก็คืองานวันเกษตรแม่โจ้ประจำปี 2554 ค่ะ ปีนี้เราจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 11 ธันวาคมค่ะ โดยไฮไลท์ของงานนะคะ มีจุดพิเศษมากจริง ๆ เลยนั่นก็คือนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ชุดศาสตร์แห่งพระราชา ปัญญาแห่งแผ่นดินค่ะ เป็นนิทรรศการมีชีวิต ชุดดิน น้ำ ป่าไม้ พลังงาน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิโครงการหลวง กระทรวงพลังงาน กรมพัฒนาที่ดิน และคณะสาระและการสนเทศสื่อสารมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ นอกจากนี้หอการค้ายังจะได้มาจัดไชน่าทาวน์ภายในงานด้วย ที่สำคัญก็คือเรายังมีการจัดประชุมวิชาการประจำปี 2554 อีกด้วยค่ะ และวันนี้ดิฉันอยู่กับหนึ่งในบุคคลที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนให้มีการจัดการประชุมทางวิชาการครั้งนี้นะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์โอสถาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะพักนี้ภารกิจเยอะไหมคะ
ครับตอนนี้ก็เตรียมงานสำหรับวันเกษตรแม่โจ้
ค่ะ ค่ะ
ปลายปีนี้นะครับ
ค่ะ ในเรื่องของการจัดประชุมทางวิชาการ เรามีการจัดกันมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะท่าน
ครับก็จัดมาหลายปีแล้วฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ปกติแล้วเราจะจัด ในเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
ของทุกปีแต่ว่าปีนี้เป็นโอกาสพิเศษ
ค่ะ
เราก็มาร่วมจัด ในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นวัน
ค่ะ
เกษตรแม่โจ้
ค่ะ
ครับ
รูปแบบของการจัดการประชุมทางวิชาการในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รูปแบบของเรานี่ก็ เราแบ่งเป็น3ส่วนนะฮะ
ค่ะ
คือส่วนแรกนี่ก็จะเป็นการปาฐกถาพิเศษแล้วก็จะมีการเสวนา ทางวิชาการมีการ บรรยายพิเศษแล้วก็มีการประชุมกลุ่มย่อย
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่2มีการเสนอผลงานทางวิชาการของนักวิจัยต่างๆอันที่3นี่ก็จะมีการแสดงนิทรรศการทางวิชาการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ในปีนี้เราก็จะมี หน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย และภายนอกนี้ที่จะมาร่วมจัดอยู่
ค่ะ
หลายส่วนนะฮะ
ค่ะ รูปแบบของการจัดงานที่หลากหลายแบบนี้นะคะ กลุ่มเป้าหมายของการจัดการประชุมทางวิชาการนี่จะมีใครบ้างคะท่าน
การประชุมวิชาการนี้เราก็เป็นสนามให้กับ ครูบาอาจารย์แล้วก็นักวิจัยนิสิตนักศึกษา ระดับบัณฑิตศึกษาจาก มหาวิทยาลัยต่างๆจากหน่วยงานต่างๆได้จะ มาเสนอผลงานทางวิชาการ ที่ได้เสนอมาล่วงหน้าแล้วนะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ไฮไลท์ของการจัดการประชุมทางวิชาการในแต่ละปีก็จะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับปี 2554 นั้นนะคะ เราจัดขึ้นในวันที่ 1 ถึง 2 ธันวาคม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานวันเกษตรแม่โจ้ค่ะ และเรายังมีการเสวนาพิเศษในด้านต่างๆอีกด้วย โดยวันพฤหัสบดีที่ 1 ธันวาคมนะคะ จะมีการเสวนาพิเศษในเรื่องการเตรียมตัวของภาคการเกษตรไทยในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนค่ะซึ่งทางด้านฝ่ายได้เชิญวิทยากรภายนอกมาหลายฝ่ายเลยทีเดียว
ครับเรามีวิทยากรพิเศษซึ่งมี
ค่ะ
ความรู้และประสบการณ์
ค่ะ
ในหัวข้อนี้นะฮะก็เรามีวิทยากรจากภายนอก3ท่านนะฮะ
ค่ะ
ก็มีดร.มนตรีพงษ์ตระกูลเทียนจากประธานเป็นท่านเป็นประธานคณะผู้บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
ค่ะ
กลุ่มธุรกิจพืชครบวงจร ของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็รองศาสตราจารย์สมพร อิศวิรานนท์นักวิชาการอาวุโสจากสถาบันคลังสมองของชาติ
ค่ะ
แล้วก็ท่านที่3ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัย ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ และท่านเป็นคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ค่ะ
แล้วเรามีผู้ดำเนินรายการโดยคุณอภิชัย มัทวพันธ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการวิทยุอสมทจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าผู้ที่มาร่วมเสวนาพิเศษนะคะมีทั้งนักวิชาการในระดับชาตินะคะนอกจากนี้ยังมีนักธุรกิจในภาคการเกษตรและยังมีนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่จะมาร่วมพูดคุยกันว่าภาคการเกษตรไทยจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างไรนอกจากวันที่1ธันวาคมแล้วนะคะวันที่2ธันวาคมยังมีการบรรยายพิเศษเรื่องวิกฤตแรงงานด้านการเกษตรไทยอีกด้วยในหัวข้อนี้ท่านได้เชิญผู้ใดมาเป็นวิทยากรคะ
ครับสำหรับหัวข้อนี้ก็วิทยากรก็ได้ เชิญดร.ยงยุทธ แชล่มวงศ์นะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการวิจัยฝ่ายการวิจัยทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคม
ค่ะ
สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งท่านนะคะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านของการวิจัยทรัพยากรมนุษย์และพัฒนาสังคมซึ่งตรงกับหัวข้อในการจัดการบรรยายพิเศษเป็นอย่างยิ่งเลยช่วงบ่ายก็มีกิจกรรมเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเป็นเรื่องของการบรรยายทิศทางการวิจัยและการเตรียมความพร้อมของนักวิจัยในการรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยซึ่งช่วงบ่ายท่านได้เชิญใครมาเป็นวิทยากรคะ
ในตอนบ่าย การบรรยายพิเศษเราได้เชิญคุณสุนันทาสมพงษ์นะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการภารกิจโครงการและประสานงานวิจัยสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในหัวข้อของการบรรยายพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคการเกษตรทางด้านของการพัฒนาแรงงานไทยหรือว่าการพัฒนาทางด้านการวิจัยนั้นเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนท่านอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับผลงานวิจัยที่จะสามารถผลักดันมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้เข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างภาคภูมิคะ
คือ ในส่วนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ตอนนี้ก็ พยายามที่จะพัฒนาผลงานวิจัยให้เข้ามาตรฐานนะฮะยกระดับ
ค่ะ
ให้สูงขึ้นแล้วก็ให้เป็นมีความเป็นเลิศ
ค่ะ
ทางวิจัยเพื่อ จะไปเข้าสู่ต้อนรับ ประชาคมอาเซียนซึ่งจะเริ่มในปี 2558 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็กำลังจะมุ่งพัฒนามหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยนะฮะ
ค่ะ
คือตอนนี้เราก็ พัฒนางานวิจัยให้ ให้มีมาตรฐานสูงขึ้นครับ
ค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้มีบทบาทเป็นอย่างยิ่งในการวิจัย เพื่อค้นคว้าความรู้ทางด้านวิชาการเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนนะคะ กลับมาเรื่องของการจัดการประชุมทางวิชาการประจำปี 2554 อีกครั้งหนึ่ง สอบถามท่านว่ามีความพร้อมในด้านของสถานที่ของการจัดงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับทาง ผู้จัดงานเราก็มีสถานที่ที่เราจัดก็คือศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมนานาชาตินะฮะ
ค่ะ
และมีห้องประชุม ที่เตรียมความพร้อมนะสำหรับห้องประชุมใหญ่และห้องประชุมกลุ่มย่อยนะฮะ แล้วก็ ต้อนรับ นักวิจัยนักวิชาการ ที่จะมาร่วมประมาณ250ท่านนะฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้มีความพร้อมฮะแล้วก็ทั้งที่พักแล้วก็ทั้ง
ค่ะ
การบริการ อาหารการกินห้องอาหารให้พร้อมหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าพร้อมที่จะเปิดบ้านต้อนรับนักวิจัยมาที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้กันเลยทีเดียว คุณผู้ชมคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประพันธ์โอสถาพันธ์ นอกจากจะมีบทบาทในการจัดการประชุมทางวิชาการประจำปี 2554 แล้ว ท่านยังเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายแปลงสาธิตในงานวันเกษตรแม่โจ้อีกด้วย อยากจะให้ท่านพูดถึงฝ่ายแปลงสาธิตบ้างว่าตอนนี้มีการดำเนินการยังไงบ้างแล้วคะ
ครับ คือ ใน งานของวันเกษตรแม่โจ้นะฮะในช่วงวันที่1 ถึง 11 นี้เรามีกิจกรรมต่างๆมากมายแต่ว่า ผมรับผิดชอบ
ค่ะ
ในส่วนของแปลงสาธิตด้วยนะฮะซึ่งเรามีงาน
ค่ะ
เกี่ยวกับแสดง นิทรรศการของ
ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัย
ค่ะ
เรามีฐานเรียนรู้ต่างๆมาแสดง9ฐานนะฮะซึ่งยกตัวอย่างของ
ค่ะ ค่ะ
ทางพืชผัก ทางพืชผักนี้ก็จะมีบริษัทเมล็ดพันธุ์บริษัท เกี่ยวกับพืชผักเนี่ยประมาณ13บริษัทมาร่วมออกงานด้วย
ค่ะ
แล้วในงานนี้ก็อาจจะมีการ <laughs> แจกเมล็ดพันธุ์ไปปลูกด้วยนะฮะแล้วก็เรามี
ค่ะ
เกี่ยวกับฐานเรียนรู้การปลูกพืช ไฮโดรโปนิกนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ประมงแล้วก็ การเลี้ยงหมูหลุม
ค่ะ
ก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายนะฮะ
ค่ะ
รายละเอียดนี้ก็คงจะได้ประชาสัมพันธ์ต่อไปครับ
ค่ะ โอ้เรียกได้ว่าพร้อมกันขนาดนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้ฝากถึงคุณผู้ชมถึงงานวันเกษตรแม่โจ้ของพวกเราในปีนี้ด้วยค่ะ
ครับใน ช่วงที่ แม่โจ้จัดงานวันที่1 ถึง 11นะฮะก็ขอเชิญชวนท่าน ผู้ฟังและผู้ชมทั้ง ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่บริเวณ รอบๆมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้เข้ามาเยี่ยมชม
ค่ะ
ในงานนี้มีงานมากมายนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งท่านจะได้ รับความบันเทิงและทั้งความรู้และก็ สิ่งที่แม่โจ้จะมอบให้กับท่านติดไม้ติดมือกลับบ้านนะฮะครับมากมายครับ
ค่ะ ค่ะอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะงานวันเกษตรแม่โจ้ปีนี้ 1-11 ธันวาคมค่ะมาเที่ยวงานวันเกษตรแม่โจ้เที่ยววันเดียวไม่เคยพอค่ะสำหรับวันนี้ขอกราบขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประพันธ์โอสถาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับพวกเราในวันนี้และพบกับสกู๊ปทาง MJU Channel ได้ใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ